ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เย็นๆแล้วนะครับ ห้าโมงเย็น กว่าๆ ตะวันกำลังจะตกดิน วันนี้ก็ มาทำกักน้ำนะครับ กระสอบทรายมากักน้ำ <coughs> ไว้ให้มัน มีน้ำ ต้นไม้ได้ สดชื่นขึ้น ทำความสะอาดคลองนะครับ กับ ครูหมานฟาร์ม มีทราย ทรายสองคิว ระดับน้ำเพิ่มขึ้นมา ถ้าไม่กักไว้มันก็ แห้งนะครับ เอาน้ำไว้ให้เกิดประโยชน์ ก็ไม่ได้กักสูงมากนะครับ พอฝนตกมาน้ำหลาดไปได้ จะ สุมไฟขยะนะครับ ครูหมานฟาร์ม
ยอดครับยอด
ด้านหลัง หญ้าหนามากนะครับ
น้ำสูงเลยตอนนี้นะ
ครับ โอเคครับภารกิจวันนี้ เป็นที่พอใจ ครับก็จะประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ